นี่รถเมล์คันนี้มาต้อนรับเราเลย
จริงเหรอครับ
117ไงเราเป็นผู้ว่าคนที่17ถ้าเราได้เป็นนะเป็นแล้วเหรอ
อ๋อ รับรองครับอาจารย์
อ้าวจริงเหรออ๋อไม่รู้รับรองแล้วเหรอ
รับรองแล้ว
ข่าวลือป่ะเนี่ย ก็ต้อง ขอบพระคุณประชาชนทุกท่านนะครับ สำหรับทุกคะแนนเสียงที่ให้มานะครับแล้วก็ทุกคะแนนเสียงที่ไม่ได้ให้ด้วยถือว่าผมก็เป็นตัวแทนของทั้ง31คนที่ลงสมัครนะผมว่าเราก็พร้อมที่จะเริ่มก้าวเดินต่อไปละก็ขอให้เดินไปด้วยกันครับแล้วเราก็จะเป็นผู้ว่าของทุกคนนะประชาชนอยากได้ชีวิตที่ดีขึ้นเมืองที่มีความหวังขึ้นผมว่าก็เป็นก้าวต่อไปที่สำคัญนะ ขอบคุณทุกท่านที่ตรวจสอบนะครับผมว่าทำให้เรายิ่งสง่างามขึ้นด้วยซ้ำมีการตรวจสอบแล้วแล้วก็ไม่มีการเหมือนกับสูเอียกันนะตรวจสอบเต็มที่ก็ขอบคุณคุณศรีสุวรรณขอบคุณทางกกต.ที่ดำเนินการตามขั้นตอนนะครับแล้วก็ขอให้กระบวนการมันเดินไปตามขั้นตอนไม่มีการเร่งรัดไม่กดดันครับนี่รถเมล์คันนี้มาต้อนรับเราเลย
จริงเหรอครับ
117ไงเราเป็นผู้ว่าคนที่17ถ้าเราได้เป็นนะเป็นแล้วเหรอ
อ๋อ รับรองครับอาจารย์
อ้าวจริงเหรออ๋อไม่รู้รับรองแล้วเหรอ
รับรองแล้ว
ข่าวลือป่ะเนี่ย
และคุณผู้ชมครับเจ้าตัวยังไม่รู้นะครับว่ากกต.รับรองแล้ว
ครับ
นะครับ
ก็ต้อง ขอบพระคุณประชาชนทุกท่านนะครับ สำหรับทุกคะแนนเสียงที่ให้มานะครับแล้วก็ทุกคะแนนเสียงที่ไม่ได้ให้ด้วย ถือว่าผมก็เป็นตัวแทนของทั้ง31คนที่ลงสมัครนะ ผมว่าเราก็พร้อมที่จะเริ่มก้าวเดินต่อไปละกกต.รับรองเนี่ยคือก้าวเดินต่อไปก็ขอให้เดินไปด้วยกันครับแล้วเราก็จะเป็นผู้ว่าของทุกคนนะดูแลทุกคนเหมือนกันไม่ว่าจะมีความคิดแตกต่างกันอย่างไร ผมเชื่อว่าช่วง5วันที่ผ่านมา เป็นบทพิสูจน์ที่ดีมากเลยนะว่า คนกรุงเทพมีความหวังอ่ะ แล้วเราเดินไปด้วยกันไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยนะ ทุกไปทุกที่ไม่มีเลยพรรคทุกพรรคการเมืองเดินมาด้วยกันพลังประชารัฐก้าวไกลเพื่อไทยประชาธิปัตย์ เราเชิญทุกท่านมาอย่างยินดีประชาชนไม่ได้สนใจเลยว่าอยู่พรรคไหน ประชาชนอยากได้ชีวิตที่ดีขึ้นเมืองที่มีความหวังขึ้น ผมว่าก็เป็นก้าวต่อไปที่สำคัญนะ ผมเชื่อว่าจะทำให้หลายๆอย่างแล้วผมดีใจอย่างหนึ่งคือว่า นโยบายที่เราเขียนไว้หลายๆข้อเลยเนี่ย ทางข้าราชการเจ้าที่ของกทมก็เอาไปทำเลยแล้วทีแล้วมันเริ่มขยับแล้วถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปทำงานก็ตาม ผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับว่าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันเชื่อว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีแล้วก็มีพลัง จากการร่วมมือกันของทุกคน
ก่อนที่จะมีการรับรองตอนนั้นกังวลอะไรบ้างไหมเพราะว่ามีคุณศรีสุวรรณก็ร้องเรียนมีความกันเนี่ยฮะ
ไม่กังวลเลยครับ ไม่กังวลเลยครับผมว่าเรามั่นใจ ทีมกฎหมายเราแล้วผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ตรวจสอบนะครับผมว่าทำให้เรายิ่งสง่างามขึ้นด้วยซ้ำ มีการตรวจสอบแล้ว แล้วก็ไม่มีการเหมือนกับสูเอียกันนะตรวจสอบเต็มที่ก็ขอบคุณคุณศรีสุวรรณขอบคุณทางกกต.ที่ดำเนินการตามขั้นตอนนะครับเราก็ขอให้กระบวนการมันเดินไปตามขั้นตอนไม่มีการเร่งรัดไม่กดดันครับ
ครับแล้วนี้จะส่งผลต่อการทำงานของท่านผู้ว่าไหมครับเกี่ยวกับเรื่องปัญหาร้องเรียนต่างๆ
ไม่มีหรอกครับผมว่าก็เป็นกระบวนการที่ยิ่งตรวจสอบเราก็ยิ่งมีความชอบธรรมมากขึ้นน่ะถูกไหมแล้วผมว่านั่นคือความสวยงามดีกว่าไม่มีการตรวจสอบถูกไหมผมว่าจริงแล้วก็ต้องดูให้ทั่วถึงด้วยนะจริงแล้วก็มีเรื่องหลายเรื่องที่ควรจะตรวจสอบแล้วไม่มีการตรวจสอบนะแต่ไม่เป็นไรแต่เราถือว่ามีคนตรวจสอบเราเราก็ดีใจ แล้วก็ขอให้กระบวนการมันเส้นสิทธิ์ผมไม่ได้เร่งเลยครับที่ผ่านมาอย่างว่าเราก็ให้เกียรติกกตนะว่าให้ท่านทำตามเวลาที่ท่านกำหนดไม่เคยเร่งรัดเลยเพราะเชื่อว่าเราต้องพร้อมที่จะรับการตรวจสอบ
อาจารย์คะมันในเรื่องของข้อกฎหมายมันจะมีบอกว่าถ้าเกิดว่าการร้องเรียนของเราเนี่ยมันไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์อาจจะเข้าข่ายการกลั่นแกล้งแล้วก็อาจารย์จะ
จะสามารถฟ้องกลับได้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์จะ
ฟ้องกลับไหมคะอาจารย์
เดี๋ยวคงต้องถามทางกฎหมายก่อนครับที่ผมไม่มีความไม่รู้รายละเอียดนะ
มีการฟ้องกลับไหม
ค่ะ
เพราะเราไม่ได้นักกฎหมายอ่ะ
เพราะคุณศรีสุวรรณเขาก็มองว่าอาจารย์ไม่กล้าฟ้องกลับเพราะอาจารย์เป็นคนสาธารณะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับผมว่าอย่าไปคือเราไม่ได้ฟังคำท้าทายเลยนะแต่ว่าลองมาดูเงื่อนไขของกฎหมายแล้วก็ความเหมาะสมอีกทีนึง ว่าสิ่งที่ท่านทำมันเป็นประโยชน์ยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ผมว่าเรามีงานอีกเยอะที่ต้องทำมีงานที่ต้องทำให้ประชาชนอีกเยอะ
หลายคนก็บอกว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง
นะ อ๋อผมไม่ได้มองงั้นครับไม่เป็นไรครับผมว่าท่านศรีสุวรรณท่านก็ทำงานหน้าที่ตรวจสอบมานานแล้วล่ะผมว่าเราก็ไม่เป็นไรครับสบายใจร่มๆแล้วก็มองไปอนาคตครับ
อาจารย์จะเปิดตัวทีมทำงานเมื่อไหร่คะ
ก็พรุ่งนี้ครับน่าจะเปิดได้ครับ
กี่คนคะอาจารย์
ก็เต็มทีมครับแต่ว่ามันจะมี3ทีมงานก็คือทีมรองผู้ว่าเลขาทีมที่ปรึกษาการเมืองและทีมที่ปรึกษาด้านเทคนิคที่ปรึกษาเทคนิคเนี่ยไม่ได้เป็นการเมืองไม่ได้เงินเดือนอะไรแต่ว่าเป็นทีมที่เราปรึกษามาตลอดไงเพื่อให้ประชาชนได้มั่นใจว่าเรามีทีมที่พร้อมแล้วก็ทำงานได้เต็มที่
ทั้งหมด ตกลงมีอาจารย์ทวิดามาด้วยใช่ไหมคะ
น่าจะมีอยู่ในชื่อนั้นครับมีในกลุ่ม
อาจารย์คะเมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าที่ทางกทมเขาก็เตรียมเข้าทำงานให้อาจารย์เรียบร้อยแล้ว อาจารย์เข้าไปศาลาว่าการกทมอย่างเป็นทางการเนี่ยสิ่งแรกที่อาจารย์จะทำคืออาจารย์จะทำอะไรคะทุกคนก็รออยู่ว่า
ก็คงมีขั้นตอนว่าคงไปไหว้ศาลอะไรเงี้ยครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแล้วคงจะเชิญผู้บริหารมาคุย ตามหลักก็คือต้องคุยกับคนที่เขาเรียกเป็น direct report หรือว่าคนที่รายงานตรงกับเราก่อน ก็จะเป็นผมว่าน่าจะเป็นปลัดรองปลัดอะไรเงี้ยคุยกันก่อนแล้วก็คุยผมอยากจะฟังความเห็นของท่านด้วยว่าท่านเห็นยังไงกับนโยบายเรา214เรื่องเพราะว่าเรามาด้วยนโยบายถูกไหมแต่เราไม่เคยถามข้าราชการว่าถามไม่ได้ตอนนั้นเขามายุ่งกับการเลือกตั้งไม่ได้ต้องถามท่านว่าท่านเห็นอย่างไรกับนโยบายของเราท่านเห็นด้วยไหมอยากให้ปรับปรุงอะไรเพราะว่าสิ่งสำคัญคือต้องเอาข้าราชการ ทั้งหมดมาเป็นส่วนร่วมของคำตอบด้วยไง คือไม่ใช่ว่าเราเอาคำตอบไปยัดให้เขาหรือไปโยนให้เขา ให้ท่านมีส่วนร่วมแล้วก็เห็นชอบกับคำตอบนี้ด้วยกันและเดินไปด้วยกันแล้วผมว่าเราต้องฟังเยอะๆที่ผ่านเพราะว่าที่ผ่านมานโยบายเราพูดละแต่เดี๋ยวเราต้องฟังเพราะว่าเขามองยังไงแล้วเดี๋ยวปรับแผนแล้วก็ทำ KPI ทำจุดชี้วัดของแต่ละแผน นี่ครับต่อไปครับ
มีนโยบายไหนมีนโยบายไหน
อาจารย์
ทำได้ทั้งหมดนะเริ่มทำแน่นอนครับแล้วก็หลายๆข้อทำไปแล้วนะถูกไหมเราเห็นว่าเรื่องแจกผ้าอนามัยฟรีหลายคนทำไปแล้วแล้วผมเห็นความร่วมมือแบบไม่ประทับใจนะครับ อย่างที่เมื่อวานที่เราเปิดให้แท็กซี่ฟองดูแจ้งเหตุใช่ไหม มีคนแจ้งเหตุเข้ามาเป็นหมื่นน่ะหลักหมื่นรายอ่ะ แล้วก็แต่ว่าจนกระทั่งคอมพิวเตอร์พังเลย แล้วก็มีเขตเข้ามาติดต่อเอาปัญหาพวกนี้ไปดำเนินการละ 5-6 เขตทั้งที่เรายังไม่ได้เริ่มงานเลยอันนี้เป็นความกระตือรือร้นของเขตเห็นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เอานโยบายเราไปดูว่าอะไรที่จะทำร่วมการร่วมมือกันได้ถูกไหมผมว่านี่เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับ
ท่านคิดเห็นยังไงครับที่
ดีครับผมว่าดีใจนะผมว่าเราไม่เห็นมิติที่การเมืองมานานแล้วอ่ะ
เป็นมิติใหม่ของการทำงาน
ใช่ใช่แล้วว่า
กรุงเทพนะคะอาจารย์
ผมว่าอาจจะของประเทศเลยมั้งถูกไหมที่แบบทุกคนมีพลังมีความหวัง แล้วผมว่าประชาชนพร้อมแบบที่จะเดินไปด้วยกัน